ศรีสุวรรณโผล่พบตำรวจคดีรีดเงินอธิบดีลั่นยังสบายดีเผยชัดๆถึงอาชีพที่ทำขอบอกตรงนี้ว่ามีหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์ต่อสู้กับนักการเมืองมากกว่าสิบปี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กองบังคับป้องกันปราบปรามการทุจริตและความประพฤติมิชอบนายศรีสุวรรณจรรยาผู้ต้องหาคดีรีดทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวพร้อมทนายความเดินเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.และพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีดังกล่าวเพื่อเขายื่นคำให้การชี้แจงเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนตามกำหนดนัดหมาย นายศรีสุวรรณกล่าวว่า มาตามนัดหมายของพนักงานสอบสวนซึ่งจะเรียกให้เข้าพบหรือรายงานตัวทุกเดือนส่วนเรื่องข้อกล่าวหาของคดีขณะนี้ยังยืนยันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยเตรียมเอกสารสำคัญหลักฐานต่างๆมาชี้แจงมากถึงสิบหกหน้าเพื่ออธิบายที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เข้าใจ ส่วนที่ผ่านมาไม่มีใครติดต่อตนได้เพราะตนไม่มีมือถือเนื่องจากพนักงานสอบสวนยึดเอาไว้ตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา ตอนนี้ยืนยันว่าสบายดี และยังมีกำลังใจเต็มร้อยส่วนที่สังคมสงสัยว่าทำอาชีพอะไรขอบอกตรงนี้ว่ามีหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์ต่อสู้กับนักการเมืองมากกว่าสิบปีผมฟ้องคดีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คดีซึ่งมีผลงานและคดีใหญ่ๆหลายคดีเช่น รถเมล์ควันดำ ทรัพย์สินที่ได้มาก็เป็นน้ำใจของชาวบ้านงาช้างที่เห็นก็มาจากชาวบ้านส่วนครุฑที่ได้มาก็มาจากธนาคารเก่าที่มีการโละออกทั้งนี้ผมยืนหยัดที่จะสู้ต่อนายศรีสุวรรณกล่าวนายศรีสุวรรณกล่าวว่าคดีนี้ตนตกเป็นเป้าใหญ่ และเป็นเป้าหลักของเรื่องนี้ไม่อยากจะพูดถึงความเชื่อมโยงของจอจานและออ่างหลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยแต่เมื่อตนถูกกล่าวหาต้องหาพยานหลักฐานมาให้ได้เยอะๆในวันนี้ตนมีความมั่นใจค่อนข้างสูงในทางคดียืนยันไม่มีเงินจากบัญชีม้ามหาตนและภรรยาของตนก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนเงินที่ถูกแขวนหน้าบ้านมองว่าเป็นพิรุธเชื่อว่าเป็นเกมการเมืองที่ตนได้รับเรื่องร้องทุกข์มานานและไปเหยียบตอขนาดใหญ่ ถ้าหากตนทำผิดจริง คงไม่รับฟ้องร้องคดีได้นานจนถึงทุกวันนี้ โอ้โห เรียกได้ว่ากลับมารอบนี้นะคะ พี่ศรีสุวรรณของเรา รู้สึกมีความมั่นใจมากๆ ซึ่งตนก็ได้บอกว่าที่หายไปนั้น ก็เพราะว่าตำรวจนะคะยึดโทรศัพท์ไว้ เพื่อเป็นหลักฐานนะคะในการหาข้อมูลหลักฐานในโทรศัพท์มือถือ ส่วนกรณีที่ตนเองหายไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็เรียกคือการแอบซุ่มนะคะ เก็บหลักฐานได้มากที่สุด เพื่อที่จะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ แล้วยังบอกอีกว่าทรัพย์สินต่างๆนะคะ ที่เป็นงาช้างเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสินน้ำใจที่ชาวบ้านให้มา ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่า หลักฐานที่พี่ศรีนำมายื่นนะคะ จะเป็นยังไงต่อ แต่ยังไงพี่ศรีเขาก็มั่นใจนะคะว่าเขารอดแน่นอน